ครับผมแล้วนี่ก็จะเป็นบรรยากาศการพักผ่อนของที่นี่นะ ลงเล่นน้ำท่ามกลางอ้อมกอดของธรรมชาติและขุนเขานะครับผมนั่งฟังเสียงน้ำของแม่น้ำที่ไหลผ่านแล้วก็เสียงนก <laughs> นี่แหละครับผมมนต์เสน่ห์ของเกาะบาหลีประเทศ indonesia สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่กับผม Tony KokkuSan ในรายการ The Outdoor Diaries เรื่องราวของการเดินทางที่จะพาเพื่อนออกไปใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ เพื่อที่จะสร้างบันทึกเรื่องราวความทรงจำดีให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็สำหรับในทริปนี้นะ พวกเราจะขออนุญาตพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ บาหลี indonesia สุดยอดไปเลยละครับ จากความเดิมตอนที่พวกเราเดินทางมาเที่ยวที่เกาะบาหลีประเทศ indonesia แบบจุใจเต็มอิ่มยาวนานกันถึง 9 วัน 8 คืน และ ubud เมืองเล็กๆที่เต็มไปด้วยความสวยงามของธรรมชาติและวัฒนธรรม จนต้องมีคลิปแยกออกมาให้เพื่อนๆได้รับชม Good morning ครับเพื่อนๆ ตอนนี้พวกเราก็มาถึงกันที่ubud เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม จริงๆเนี่ยมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะแต่ตอนที่พวกเรามาถึงเมื่อวานมันมืดนะครับผมก็เลยให้ดูบรรยากาศอะไรไม่ค่อยได้นะสำหรับที่ubud นะครับผมพวกเราก็มาพักกันที่อูบาดามารีสอร์ทแอนด์สปานะที่นี่เนี่ยก็จะเป็นที่พักสไตล์ Balinese แท้ๆเลย ซึ่งตกแต่งไว้ได้แบบสวยงามมากๆ ให้บรรยากาศความเป็น Balinese มากๆนะครับผม แล้วก็ตัว location เนาะสถานที่เนี่ยค่อนข้างดีเลยครับผมเพราะว่าอยู่ห่างจาก city center แค่ประมาณสัก 5-10 นาทีนะผมคือใกล้มากๆเลย สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยก็มีให้เพียบพร้อมครบครันเลยครับผมเรียกว่าเป็นที่พักที่ค่อนข้างสะดวกสบายนะ แล้วก็บริการต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีมาก ตั้งแต่พวกเรามาถึงนะครับผมเขาก็ออกมาต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีเลย พามาส่งที่ห้องคอยดูแลเรื่องต่างๆให้กับพวกเรานะครับผมเป็นที่พักที่ดีมากๆเลยครับผมอ๋อแล้วก็ตอนนี้พวกเรากำลังจะมารับประทานอาหารเช้านะ นี่อาหารเช้าของที่นี่เนี่ยก็จะเป็นแบบ Balinese style เลยนะผมซึ่ง ที่นี่เนี่ยให้ความรู้สึกที่เป็นแบบว่า Balinese มากๆ ซึ่งดีมากๆเลยครับผมก็เดี๋ยวพวกเราขอตัวไปรับประทานอาหารก่อนนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้พวกเราก็มาถึงหนึ่งในบาหลี iconic แล้วนะครับผม นั่นก็คือ Rice Fields <laughs> ครับผม อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในกิจกรรมหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตนะครับผมสำหรับที่ubudนะก็คือมาชม ทุ่งนาแบบนี้นะ สวยงามมาก เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะครับผม ปึ๊บครับผมตอนแรกพวกเราคิดว่าจะโชคดีไม่เจอฝนเลยนะครับแต่ในที่สุดก็ไม่รอดนะแต่ว่าพวกเรามานั่งกันอยู่ที่เครสตานะครับผมที่นี่ก็จะเป็นคาเฟ่นะครับผมที่วิวสวยมาก น่าจะสวยเป็นแบบต้นๆของที่ubud นะครับผมคือมันสวยมากจริงๆนะแต่ว่าตอนนี้ฝนตกนะครับผมเหมาะแม่เหมาะแม่ คือเขาจะมีสระว่ายน้ำอยู่ข้างล่างนะมองเห็นไหมเอ่ย ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวจะพาลงไปดูถ้าเกิดฝน หยุดตกหรือว่าตกเบาลงนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ฝนตกนะไม่เป็นไรนั่งชมบรรยากาศไปก่อนแล้วกัน ครับผมตอนนี้พวกเราก็มาอยู่กันที่บริเวณทูลา ติตา พูลาติตา Temple นะครับผมก็คือจะเป็นวัดแห่งหนึ่งนะที่อยู่ในubud ซึ่งเป็นวัดที่ค่อนข้างมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วก็บรรยากาศโดยรอบเนี่ยผมสวยงามมากๆเลยนะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับผม แล้วเดี๋ยวก็จะพวกเราก็จะขอพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศโดยรอบนะครับไป
ค่ะ
<laughs> ไป
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ความพิเศษหรือว่าความน่าทึ่งของที่วัดนี้นะผมก็คือที่วัดนี้เนี่ยเขามี บ่อน้ำผุดนะที่เป็นบ่อน้ำธรรมชาตินะผมก็คือนี่นะ คือน้ำอันเนี้ยมันจะผุดขึ้นมาจากใต้ดินนะครับผมแล้วก็เป็นน้ำที่บริสุทธิ์มากแล้วก็จะนำไปเป็นที่อาบน้ำตรงที่เขาอาบน้ำกันอยู่เมื่อกี้ก็คือเขาจะใช้น้ำตัวเนี้ยเป็นน้ำบริสุทธิ์เนี่ยแล้วก็ไปอาบน้ำนะเหมือนกับผู้คนที่มาสักการะวัดที่นี่เนี่ยจะได้สัมผัสกับน้ำศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่นะผมเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเออว้าวมากๆนะสุดยอดเลยสำหรับที่นี่ ครับผมตอนนี้พวกเราเนี่ยคือหิวมากๆเลยนะครับผมก็เลยแวะมารับประทานอาหารนะมารับประทานอาหารที่ชื่อร้านเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับผมจำชื่อร้านเขาไม่ได้นะแต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นร้านอาหารที่เป็นแบบ อินโดนีเซียนะครับผมหรือว่า Balinese นะจะเป็นร้านข้าวหน้าหมูหันนะครับผมเป็นอาหารของที่นี่เลยนะผมว่าเป็นอะไรที่แบบแปลกดีแล้วก็ดูน่ากินมากๆเลยเดี๋ยวไปเริ่มรับประทานกันเลยครับผมลุย ครับผมตอนนี้พวกเราก็มาอยู่กันที่ Monkey Forest นะครับผมก็มาดูความน่ารักของน้องๆนะแล้วก็มาสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับผมเพราะว่าป่าที่นี่เนี่ยเป็นป่าศักดิ์สิทธิ์ของผู้คนที่นี่นะครับผมแล้วก็มีอายุยืนมาอย่างยืนยาวนานแล้วนะครับผม นี่นะแล้วเขาก็จะมีน้องๆทุกที่ทุกแห่งทุกหนเลย น้องๆเนี่ยก็น่ารักมากนะครับผมแต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าน้องๆเนี่ยยังค่อนข้างซนอยู่ครับผมไปฮานะชี้ครับผมน้องๆบุกมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะไปดูน้องๆกันดีกว่าเนาะ
I've been walking down the wrong side of the road until you hit me head on.
ครับผมตอนนี้พวกเราก็มาอยู่ที่คัมปูฮาน Bridge Walk นะครับผมก็มาเดินเล่นชมวิวที่นี่นะบรรยากาศที่นี่เนี่ยสวยมากนะผมแต่ว่าตอนนี้เราเดินเพลินไปหน่อยนะมืดเลยเดี๋ยวพาไปดูตอนที่มันยังสวยๆอยู่ดีกว่าครับผมไปเลยลุย
And leave me here. There's nothing left for us to fear.
Good morning ครับเพื่อนๆสำหรับในวันนี้นะก็จะเป็น Special Trip มากๆเลยเพราะว่าพี่ driver ของเรานะในเมื่อใน 2-3 วันก่อนนะครับผมที่เขามาขับรถพาเราเที่ยววันนี้เนี่ยเขาอาสานะครับผมคือเขา offer เป็นทัวร์พิเศษนะเป็นเที่ยวแบบ Balinese นะครับผมก็คือจะไปเที่ยวบ้านเขาแล้วก็ไปเที่ยวชุมชนของเขานะคือวันนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนไปชมกับ วัฒนธรรมนะครับผมแบบ Balinese แบบสไตล์คน local นะ Hi <laughs> we are diving now. Yeah. And then แล้วก็ผมจะ put เขาcontact ของเขาไว้ให้ตรงนี้นะ เดี๋ยวขึ้น contact ให้จะได้ติดต่อพี่เขาได้ถ้าเกิดอยากจะไปเที่ยวนะครับผมสื่อสารภาษาอังกฤษดีมากสนุกมากแล้วก็ดูแลดีมากๆสำหรับไกด์คนนี้นะสุดยอดเลย ปึ๊บครับผมนะผมก็จะมาลองแนะนำนะผมบ้านแบบสไตล์ Balinese นะคือเวลาเข้าบ้านเขามาเนี่ยที่ ผมว่ามันเป็นอะไรที่เป็นวัฒนธรรมที่ค่อนข้างน่ารักเดียว คือบริเวณบ้านของชาวบาลินิสเนี่ยเวลาเพื่อนๆเข้ามาแล้วส่วนแรกอันนี้เมื่อกี้คือประตูทางเข้านะ ส่วนแรกที่เพื่อนๆจะเจอก็คือจะเป็นเหมือนกับเป็นวัดหรือว่าเป็นศาลเจ้าประจำบ้านของเขานะครับผมแล้วหลังจากนั้นเดินเข้ามาก็จะเป็นบริเวณลาน ceremony หรือว่าสถานที่ที่เขาเอาไว้ทำพิธีกรรมต่างๆของ บ้านนั้นๆนะครับผมก็คือบ้านของชาวบาลินิสเนี่ยเขาจะอยู่กันเป็นครอบครัวครับผมคือจะมีพ่อแม่ลูกญาติอะไรพวกเนี้ยอยู่ด้วยกันนะแต่ว่าเขาแยกบ้านอยู่นะครับผมอย่างเช่นของเพื่อนชาวบาหลีของพวกเราในทริปนี้นะก็คืออันนี้จะเป็นบ้านพ่อบ้านแม่เขาแล้วก็จะเป็นบ้านของเขานะผมแล้วก็จะเป็นครัวส่วนกลางเป็นร้านนะครับผมก็คือเขาจะอยู่รวมกันเป็นเหมือนเป็นวิลเลจอะไรแบบเนี้ยซึ่งผมว่าเป็นวัฒนธรรมที่น่ารักมากๆแล้วก็คลายข้อสงสัยนะว่าทำไมเวลาเราเดินเข้ามาในบ้านของชาวบาลินิสเนี่ยเฮ้ยทำไมมันเหมือนมีบ้านหลายๆหลังอยู่ด้วยกันใช่ครับผมคือเขาอยู่รวมกันนะแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าพื้นที่ส่วนกลางที่เขาใช้แชร์ร่วมกันด้วยก็เลยทำให้เวลาเพื่อนๆจะไปร้านอาหารหรือว่าจะเข้าบ้านหรือว่าไปเขาเรียกอะไรอะไปร้านไปช็อปบางที่เนี่ยต้องเดินเข้าประตูแล้วก็เดินเข้าบ้านเข้าซอยไปลึกๆนะผมเพราะว่าเขาอยู่กันเป็นวิลเลจแบบนี้นี่เองนะก็เป็นอะไรที่น่ารักดีครับผม ครับผมอันนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าร้านนะของร้านของเพื่อนชาวบาลินิสของพวกเรานะผมชื่อร้านเขาเนี่ยจะชื่อว่า Move Happy Portrait Art Shop นะครับผมซึ่งอยู่ห่างจากบริเวณ City Center เนี่ยประมาณสัก 10 นาทีนะผม10 นาที 15 นาที by มอเตอร์ไซค์นะก็คือไม่ไกลเลยก็คือถ้าเพื่อนๆอยู่ที่ubud นะครับผมแล้วก็อยากได้ของฝากน่ารักน่ารักแบบนี้ผมแวะมาซื้อที่ร้านนี้นะ แจ๋วเลย
If this is the way, this is the way it's supposed to go. At the end of the night time.
ครับผมตอนนี้พวกเราเพื่อนชาวบาหลีของพวกเรานะก็พามาที่เป็นวัดที่เป็น Village Temple หรือว่าวัดที่เป็นเฉพาะของชุมชนของพวกเขานะก็คือจริงๆที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้ามานะก็คือเข้ามาได้เฉพาะกับคือเข้ามาได้เฉพาะคนในชุมชนหรือผู้คนท้องถิ่นเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าด้วยความที่เขาอยากจะแนะนำเราแล้วก็ผูกมิตรกับเราเนาะเขาก็เลยพาพวกเรามาลองชมนะครับผมวัดที่เป็นวัด ประมาณว่า private วัดของชุมชนเขาเลยนะ แต่ว่าถึงจะมาถึงตรงนี้ได้ก็คือสามารถดูได้แค่ภายนอกนะครับผมเพราะว่าด้านในเนี่ยแค่สำหรับเขาเรียกอะไรการสักการะแล้วก็เคารพเท่านั้นนะไม่สามารถเข้าไป ดูได้นะครับผมก็คือเราสามารถเยี่ยมชมได้จากภายนอกแต่ผมว่ามันเป็นอะไรที่ ค่อนข้าง เขาเรียกอะไรมีพลังแล้วก็ค่อนข้างมีความศรัทธาสูงมากๆผมคือวัดแบบนี้เนี่ยคุณจะเข้าได้เฉพาะต่อเมื่อคุณเป็นผู้คนในชุมชนนี้เท่านั้นนะต่อให้เป็นชาวบาลีนิสเองเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่ามาได้ทุกคนนะผมคือเป็นวัดที่เฉพาะของแต่ละชุมชนจริงๆ เป็นวัฒนธรรมแล้วก็เป็น ความเชื่อความศรัทธาที่ค่อนข้างทรงพลังแล้วก็แรงกล้ามากนะครับผมสำหรับผู้คนที่นี่นะ
At the end of the night time when I'm blue, Don't wanna lay down.
ครับผมตอนนี้พวกเราก็มาอยู่ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แบบ private นะครับผม <laughs> แบบส่วนตัวเลยนะ คือเขาเพื่อนชาวบาหลีของเราเนี่ยพามาที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่เป็นแบบเฉพาะของ ชุมชนเท่านั้นนะครับผมเรียกว่าเป็น exclusive มากๆเลยครับผมสำหรับทริปนี้นะ ตอนนี้เหงื่อท่วมเลย <laughs> แล้วก็บรรยากาศโดยรอบเนี่ยสวยงามมากผมคือเขาจะอยู่ริมแม่น้ำนะ แบบนี้เลยแล้วก็จะมีน้ำตกเล็ก ๆ ด้วยอ้อลืมพูดถึงนะครับผมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่เนี่ยทำไมถึงเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาเกิดจากน้ำที่ผุดขึ้นมาจากใต้ดินนะครับผมทำให้น้ำเนี่ยเป็นน้ำที่บริสุทธิ์แล้วก็สะอาดมากๆเขาถึงเรียกว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ
Without you. You're in my head now.
ครับผมในที่สุดนะครับพวกเราก็ได้มาลองสเต๊ะของที่นี่แล้วนะครับผม พวกเรามาลองมันจะเป็น night market นะที่อยู่ใกล้ๆกับubud นะผมคือออกมานิดนึงเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ location กับชื่อให้ดูตรงนี้นะ เพราะว่าเรียกยากนิดนึง ไม่เป็นไรเนาะก็จะมาลองสเต๊ะนะครับผมที่นี่จะเป็น local market นะครับผม เป็นร้านที่แบบอยู่ในตลาดกลางคืนเป็นร้านเล็กๆเงี้ยครับผมแล้วก็มานั่งทานกันนะเดี๋ยวเราจะไปลองสเต๊ะกันนะโอเค
いただきます。
Is it good? คืออิ่มมากเลยครับผมกินเข้าไปเพียบเลยนะผมกินทุกอย่างอย่างละสองเลยนะครับผม คือจะบอกว่า Balinese street food เนี่ยมันอร่อยมากจริงๆครับผมทั้งสเต๊ะแล้วก็ตัวก๋วยเตี๋ยวเรือนะตัว noodle ตัวนี้นี่ผมจะเรียกมันก๋วยเตี๋ยวเรือเพราะว่ารสชาติเนี่ยคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวเรือครับผมแต่ว่ามีความแตกต่างนะ แต่ก็อร่อยดีอะมันจะมีเส้นเล็กมีลูกชิ้นแล้วก็น้ำในรสชาติคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวเรือครับผมซึ่งอร่อยมาก ผมเลยอยากจะขอแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆมาที่บาหลีนะครับผม แนะนำเลยบาหลี street food นี่คือห้ามพลาดผมสุดยอดมาก อร่อยจริงๆดูดิกินหมดเกลี้ยงเลยนะ กินเยอะมากด้วย <laughs> Everyone laughing เพราะว่าผมกินเข้าไปเยอะมากผม ข้าวนี่คือ3ถ้วยนะ <laughs> Let's go
There's nothing left for us to hide. If you move slowly, then I won't know. If this is
ครับผมตอนนี้พวกเราก็พาเพื่อนๆมาที่อายุงรีสอร์ทนะครับผมพวกเราจะขออนุญาตพาเพื่อนๆมาสัมผัสกับที่พักบรรยากาศแบบ Balinese สุดๆไปเลยครับผม
Run away now.
ครับผมร้านนี้ก็จะเป็นห้องนวดของเขานะ ซึ่ง ทั้งคือถ้ากล้องดูดกลิ่นได้จะดีมากผมคือกลิ่นมัน เป็นแบบเขาเรียกอะไรแบบ refreshing มากๆ ให้ความรู้สึกที่ดีมากๆเลยนะผมแล้วห้องเขาก็จัดแสงสีบรรยากาศต่างๆเนี่ยคือแบบ น่านอนมาก เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนเสื้อผ้านะผมแล้วก็จะมานวดกันนะ นี่นะ ครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับการนวดแบบBalinese นะครับผม Balinese massage ผมบอกได้เลยว่าเป็นหนึ่งสิ่งห้ามพลาดนะ เวลามาเที่ยวที่บาหลีแล้วเนี่ยต้องมาลองนวดแบบ Balinese massage นะครับผมเป็น อะไรที่ผ่อนคลายแล้วก็สุดยอดมากๆเลยครับผมทำมาแล้วไม่ทดลองเท่ากับมาไม่ถึงนะครับ
I see you.
Good morning ครับเพื่อนๆสำหรับในเช้านี้นะครับผมพวกเราก็มารับประทานอาหารเช้าที่บริเวณห้องอาหารของที่รีสอร์ทนี้นะนี่อาหารเช้าของพวกเรานะครับผม หน้าตาเป็นแบบนี้นะ คือเขาตกแต่งมาได้แบบว่าน่ารักแล้วก็น่ารับประทานมากๆเลยครับผมแต่ที่สุดยอดกว่าอาหารนะสำหรับพวกเราคือนี่เลยครับผม นั่งรับประทานอาหารท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับผมคือมันสุดยอดมากๆเลยอ่ะ นี่แหละครับผมเขาเรียกว่าที่สุดแล้วของการมาพักผ่อนที่บาหลีนะ <laughs> Good
So good. Oh, oh, oh. Sitting by the pool, trying to stay cool. DJ, turn that music up. You got that red bikini on, gotta get that tan on. Yeah, this is my kind of fun. We can go.
ก็สำหรับในวันนี้นะครับผมพวกเราคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน หวังว่าการเดินทางของพวกเราเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะ แล้วสำหรับเพื่อนๆที่ชอบการเดินทางของพวกเราก็ช่วยกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะ เอาไว้เจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับผมบ๊ายบาย
We'll be living out the dream at the hotel party. Pour me another round of that JD whiskey. Oh, oh, yeah.